สวัสดีครับผู้ชมครับ อันนี้เป็นการฝึกขับรถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของคุณคิมเบอร์รี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ โอเคเป็นแล้ว สามารถยกขา เอาขาขึ้นไปอยู่บนตัวรถได้แล้ว เก่งมากครับคุณคิม เป็นแล้วนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณคิมก็ได้ขับมอไซค์เป็นแล้วนะครับ นี่ครับ เขาก็อยู่ที่ตรงนี้ และตรงนี้ ตรงนี้ และก็ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยครับ